สวัสดีครับวันนี้ผมมิตซูสายลุย by แต๊ก Autogallery นะครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะการรีวิวนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะพามาชมนะเจ้าไททันตอนเดียว สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมอันนี้เป็นสีขาวนะครับถ้าสีบรอนซ์เพิ่ม เจ็ดพัน นะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตแต่งตัวชิวๆนะครับก็กำลังเตรียมไปส่งมอบลูกค้าวันนี้เลยนะครับเวลาสองทุ่มนะครับไปส่งลูกค้าที่ แดนสุด ใต้สุดเลยครับ ใต้สุดของแดนสยามนะฮะก็เกือบถึงเกือบถึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไปที่ไหนนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆทุกคนนะมาชมโปรโมชั่นนะฮะและรายการของรายการของแถมที่เราแถมให้ลูกค้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกนะครับที่เราแถมให้ลูกค้าเลยนะครับที่เห็นนะครับจะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงหน้านะครับสีดำนะครับพร้อมด้วยตัวอักษรไททันสปอร์ตฮะดุดันเท่สุดๆนะครับผมบอกเลยใส่ตัวนี้นี่ใครขับไปไหนใครก็มองนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นครอบไฟหน้านะครับผมพร้อมสีดำด้านนะครับก็จะเป็นเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับของเดิมจากโรงงานไม่มีนะครับก็คือไฟตัดหมอกนะครับอันนี้เราแถมเพิ่มให้ลูกค้านะครับผมก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดนะครับเพื่อเพิ่มมิติในตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับสีดำด้านเช่นเดิมนะครับผม และที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นแม็กพร้อมยางนะครับยางแม็กซิสเจ็ดหกสี่พร้อมแม็กลายหยดน้ำนะครับบอกเลยนะลายออฟโรดนี่กำลังยอดฮิตเลยนะครับลายนี้นะครับ ถัดมาที่ด้านข้างนะครับก็จะเป็นบันไดข้างของร้าน ที ดับเบิลยู ซี บางนานะครับผมรับน้ำหนักได้จริงขึ้นได้จริงนั่งได้หลายคนเลยนะครับผมลองเหยียบได้เลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็น roll bar หลังนะครับผมของ Outlander นะครับที่เราแถมให้ลูกค้านะครับ และที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นลายนะลายสติกเกอร์ของชื่อกิจการลูกค้าเขานะครับเราสามารถออกแบบได้หมดเลยนะครับเพียงลูกค้าส่งชื่อหรือว่าแบบโลโก้มานะครับผม ถัดมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับขออภัยด้านท้ายก็เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านนะครับเข้ากับตัวรถนะครับผม และด้านล่างของเรานะครับก็เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับพร้อมหัวบอลลากจูงสำหรับลากเจ็ตสกีหรือว่าลากเรือต่างๆนะครับผมก็ ใช้งานได้จริงนะครับผมและด้านในที่ขาดไม่ได้ก็เป็นพวกความบันเทิงนะครับก็จะเป็นจอหน้า Android เก้า นิ้วนะครับพร้อมกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะครับผมจอ Android นี่สามารถเชื่อมต่อ Google Play Store YouTube Netflix อะไรได้หมดเลยนะครับที่เกี่ยวกับจอ Android ตัวนี้นะครับก็เหมือนโทรศัพท์เราทั่วไปนะครับเพียงแค่ปล่อย hotspot ผ่านเจ้าตัวนี้เท่านั้นเองนะครับผมและพรมกระดุมไฟสองเท้านะครับที่เราแถมให้ลูกค้านะครับส่วนโปรโมชั่นที่ลูกค้าได้รับนะครับก็เป็นโปรดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสี่สิบแปดงวดนะครับผมพร้อมแต่งตามใจลูกค้านะครับลูกค้าอยากจะอยากแต่งแบบไหนบอกแท็กเลยนะครับเดี๋ยวจัดงบให้นะครับผมก็อันนี้นะครับก็กำลังเตรียมส่งมอบลูกค้ากันนะครับผมก็ผมกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับและอุดหนุนผมตลอดมานะครับจริงใจซื่อสัตย์สารพัดซื่อตรงนะครับผมและบริการด้วยใจใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับพร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผม ก็ นี่นะครับแล้วผมฝากพี่ๆนะครับที่ติดตามชมตอนนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและ กดติดตามนะที่เพจมิตซูสายลุย by Tack Autogallery นะครับผมและ YouTube มิตซูสายลุย by Tack Autogallery นะครับส่วนเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ สาม หกนะครับโทรได้ตลอดเวลาเลยนะครับถ้าสนใจนะครับผม และเป็นเบอร์เดียวที่ add เข้าไลน์ได้เลยนะครับเด้งขึ้นมาทันทีนะครับทักได้ตลอดเลยนะครับก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ